สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ หลังจากที่คลายล็อกเปิดให้คนมาเที่ยวได้แล้วนี่ วันนี้ผมก็เลยพามาชมตลาด วันที่ผมมาถ่ายคลิปนี้ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน ตลาดเปิดแล้วครับ แต่ว่าคนยังน้อยอยู่ ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะครับ ตั้งอยู่บน ถนน หัวหิน 72 บริเวณที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ คือถนนสะสง เป็นถนนที่ผ่านกลางตลาดโต้รุ่งเลย นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ นะครับ ตลาดโต้รุ่งก็ ด้านหนึ่งติดกับถนนเพชรเกษมครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ไปติดกับถนนพระปกเกล้า ร้านค้าก็ยังเข้ามาขายยังไม่ 100% นะครับ ยังมีพื้นที่ว่างอยู่เป็นระยะระยะ ส่วนนักท่องเที่ยว วันที่ผมมาถ่ายอยู่นี้ก็ประมาณ 6 โมงเย็น คนยังน้อยอยู่ครับ คนขายมากกว่าคนซื้อ สุดตลาดทางด้านนี้นะครับ ติดกับถนนเพชรเกษม ป้ายสัญลักษณ์หัวหิน ตลาดหัวหินสามารถเดินเป็นวงกลมได้ครับ เดินมาทางหนึ่งกลับอีกทางหนึ่ง โดยที่ สองข้างทางที่เดินก็จะมีร้านค้า หันหน้าเข้าหากันครับ ประเทศไทยเราคลายล็อกแล้วนะครับ พวกเราช่วยกันมาเที่ยวดีกว่าครับ เป็นกำลังใจให้กับคนค้าคนขาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อยากไปเที่ยวที่ไหน อยากให้ผมไปถ่ายที่ไหน เขียนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้ครับ ผมจะหาโอกาสขับรถไปเดินทางไปถ่ายมาให้ พบกันใหม่โอกาสต่อไป สวัสดีครับ